มันคืออะไรน่ะ เพิ่งจะเคยเห็น หรือว่าเจ้านี่ เอาเป็นว่าถ้าไม่รีบละก็ ทำให้มอนเชื่อง กอบบุ สะสำเร็จ กอบลิน เพศเมีย ได้กลายเป็นพวกพ้องแล้ว คิดว่าจะเผลอฆ่าตายไปซะแล้ว หมายความว่าแกเป็นผู้หญิงสินะ กอบบุ เฮ้ย เหนื่อยเอาเรื่องเลยแฮะ ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าตอนนี้มาจับมือทักทายกันก่อน เอ๊ะ ไม่ใช่อย่างนั้นกอบลิน ให้ยื่นมือออกมาแบบนี้แล้วจับมือกัน กอบบู ไม่ใช่แบบนั้น มันเจ็บนะ เอามือกับมือมาสัมผัสกัน กอบบู ก็บอกว่าไม่ได้ให้ตีไง ทำไมเด็กนี่ถึงนิสัยเสียแบบนี้ น้อย นอกจากจะไม่เรียนรู้แล้ว ยังไม่สำนึกผิดด้วย ประเมิน สติปัญญาหนึ่งชัดละ เป็นเด็กซื่อบื้อนี่เอง ท่าทางจะสื่อสารกันลำบาก ไม่คิดเลยว่าจะเป็นแบบนี้ ไร้ความสามารถ โลกนี้ไม่มีที่ให้กับพวกไร้ความสามารถหรอก จำใส่กระบาลไว้ด้วยล่ะ ว่าพวกเราจะเขี่ยแกทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้ แกเองก็ไร้ความสามารถสินะ กอบลิน มาสนิทกันไว้เถอะนะ กอบบู แกก็ตอบรับได้ไม่เลวนี่ เจ้านี่ไม่ได้ไร้ความสามารถอะไรเลย ฉันจะเลี้ยงดูแกให้เป็นนักรบที่ยอดเยี่ยมเอง อะ จริงสิ ไหนลองดูหน่อยสิ อัญเชิญ โอ้ เจ๋ง ฮ่าฮ่าฮ่า ตอบสนองได้ดีนี่ แต่จะว่าไปถ้าความเร็วในการอัญเชิญระดับนี้ น่าจะใช้จู่โจมแบบฉับพลันได้เลยนะ ก๊อบบู ก๊อบบู อะไรนะ ชอบที่ทำเมื่อกี้เหรอ เหมือนได้ยินอะไรบางอย่างแฮะ ก๊อบบู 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 อาอารู้แล้วรู้แล้ว เอาเถอะ คงหูฝาดไปเอง มันเกิดบ้าอะไรขึ้น ทำไมกะอีแค่สู้กับบ๊อบลิน ถึงเล่นซะเกือบตายยกคณะได้ฟะ เฮ้ย ไอหน่วยตรวจจับ ฉันสั่งไปแล้วไม่ใช่เหรอ ให้ใช้ skill ตรวจจับเอาไว้ตลอดเวลา ค่ะ ขอประทานโทษเป็นอย่างสูงครับ เพราะอณูปีศาจปกคลุมอย่างหนาแน่นทำให้การตรวจจับหาท่านเครสพร้อมกับ monster เป็นไปได้ยากครับ นอกจากนี้แค่ยืนเฉยๆ พลังเวทก็โดนบั่นทอนลงเรื่อยๆแล้วครับ อัก อย่ามาแก้ตัว เพราะพวกแกมันไร้ความสามารถ มันถึงได้เป็นแบบนี้ แต่ก็จริง คิดไม่ถึงว่าอนุปีศาจจะเป็นปัญหาได้ขนาดนี้ ขนาดอัศวินยังใช้พลังจากปกติได้ไม่ถึงครึ่งเลย เฮ้ย บาดเจ็บสาหัสกี่คน หก เออ ไม่สิ ห้าคนครับ แต่ แต่ว่ากำลังคนของเราตอนนี้บาดเจ็บกันทุกนายเลยครับ จุดนี้ควรจะถอยกลับไปตั้งหลัก แล้วค่อยกลับมาใหม่ ไปกันต่อได้แล้ว ใครขยับไม่ไหวก็ทิ้งไว้นี่ละ ฮะ ไว้ขากลับถ้ามันยังรอดอยู่ได้ ถึงตอนนั้นค่อยพากลับ มาไม่นะ ไม่มีทางที่เราจะกลับไปทั้งๆอย่างนี้แน่ ดันมาเสียท่าให้กับกอบลิน แล้วจะไปอธิบายว่ายังไง ในตอนนี้ฐานะของเรากำลังตกอยู่ในอันตราย ถ้าไปลากตัวเครสกลับมาไม่ได้ พะผมจะไม่ยอมติดตามคุณอีกแล้ว เฮ้ย อย่า ผมขอกลับขึ้นข้างบนครับ ที่นี่ใครเป็นหัวหน้าฮะ ถ้าไม่ยอมเชื่อฟังพวกแกก็จะโดนด้วย ท่านอลิสเบรดทำหน้าอย่างนั้นหมายความว่ายังไง <laughs> ท่านอลิสเบรดผมพบร่องรอยที่เหมือนกับของมนุษย์ครับ ฮะ ค่อนข้างใหม่ เป็นของท่านเครสหรือเปล่าครับ ไม่รู้หรอกว่าเท้าของหมอนั่นหน้าตาเป็นยังไง แต่เท้าของเครสก็น่าจะประมาณนี้ละมั้ง เอาละ ตามรอยเท้านี้ไป ครับ ก๊อบบุ ดีละ ดูเหมือนว่าจะได้หมาป่ามาเป็นพวกแล้วละ ก๊อบบุหมาป่าได้กลายเป็นพวกพ้องแล้ว สติปัญญายี่สิบยอดเลย แกนี่ฉลาดใช้ได้เลยนะ ก๊อบบุ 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 อะอะไรอยากให้ดูให้แกด้วยเหรอ รู้แล้วรู้แล้วหืมการุณาตั้งชื่อ ก๊อบบุ ชื่อเหรอ จะว่าไปก็เป็นพวกพ้องกันแล้ว จะให้เรียกก๊อบลินหรือหมาป่าไปตลอดก็คงไม่ดี เอาละมาตั้งชื่อกัน ก๊อบลิน จากนี้ไปแกชื่อ ก๊อบเรีย ฮะ วิวัฒนาการเหรอ ก๊อบบุ ท่าทางจะเป็นผลมาจากทักษะวิวัฒนาการที่ได้รับมาก่อนหน้านี้ละมั้ง status ก็พุ่งพรวดขึ้นมาทันทีเลยด้วย ห้อง จริงสิ ต้องตั้งชื่อให้แกด้วยนะ รูฮูน่า อย่าบอกนะว่าจะออกมาเป็นแบบนี้อะ โว้ว เท่ชะมัด โล่งอกไปที ห้อง ถ้าอย่างนั้นเอาใหม่นะ ก๊อบเรีย รูฮูน่า นับแต่นี้เราสามคนจะอยู่โลกเบื้องล่างนี้ไปด้วยกัน ความสัมพันธ์ของพวกเราจะไม่มีอะไรมาทดแทนได้ จากนี้ไปก็ขอฝากด้วยนะทั้งสองคน ก๊อบบู ห้อง ตะวันใกล้จะตกแล้วได้เวลากลับกันแล้วละ นะนี่นี่เดี๋ยว ก๊อบบุ จู่ๆเป็นอะไรไปน่ะ เกิดอะไรขึ้นทั้งสองคน มีบางอย่างอยู่ตรงนั้นเหรอ อะ จะว่าไป เสียงที่ได้ยินแว่วๆเมื่อตอนนั้น เป็นเสียงกรีดร้องของมนุษย์ และไม่ต้องสงสัยเลยต้นตอที่ทำให้เกิดเสียงโอดครวญก็คือ บุตรคนที่สองอลิสเบรด เจอตัวสักที เครส กล้ามากนะแกที่เก็บสัตว์มาเลี้ยงอะ แล้วก็จัดการกับศพมันด้วยล่ะ ดูท่าแกจะยังไม่รู้สถานะของตัวเองสินะ แกมันไม่ได้เป็นอะไรเลยนอกจากไอ้ตัวฆ่าแม่ แค่แกเท่านั้นที่ยกโทษให้ไม่ได้เด็ดขาด ฉันจะกระทืบแกไปทั้งชีวิตเตรียมใจไว้ซะ บุตรคนที่สองของตระกูลบาฮาร์อลีเบรส ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ ไง เจอตัวจนได้นะเครส คิดว่านายจะตายไปแล้วนะเนี่ย ไม่สิ เอาจริงคือเป็นฉันแหละที่โชคดี มาทำอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันไม่ใช่บรรยากาศเวลาที่พี่น้องมาเจอกันเลยนะเฟ้ย ดีใจให้มันมากกว่านี้หน่อยไม่ได้หรือไง ฉันอุตส่าห์ถ่อมาถึงนี่เพื่อมารับตัวนายเชียวนะ รู้แล้วล่ะว่าเรื่องที่ส่งลงมาที่เบื้องล่างมันใจร้ายเกินไป ถึงกะจะแค่แกล้งเล่นขำๆนิดหน่อยก็เถอะ ฮะ แกล้งเล่นอะไรอ่ะ เรื่องนั้นน่ะทำฉันเกือบตายเชียวนะ ไม่เห็นจะเป็นไรเลย ก็ยังรอดมาได้นี่ อย่าโกรธกันแบบนี้สิ ว่าเป็นนั่น ฉันรู้หรอกนะว่าแกกำลังรู้สึกเหมือนเป็นลูกไก่ในกำมือ ที่แกกำลังรู้สึกอยู่ มันไม่ใช่ความโกรธ แต่มันเป็นความกลัว ตั้งแต่มันเกิดมา พวกพี่ๆน้องๆของเรา ก็ปลูกฝังความกลัวและความสิ้นหวังให้กับมัน จนมันไม่กล้าที่จะต่อต้านพวกเรา ถึงมันจะมี skill หายากอยู่ แต่มันก็ไม่เกี่ยวกันหรอก เหลือแค่ให้มันเดินตามฉันมา ทุกอย่างก็จะเรียบร้อย เฮ้ย พวกแก ครับ ถ้าใครก็ตามที่ทำท่าทางกลัวไอ้ปีศาจนั่น แม้แต่คนเดียว ฉันจะเชือดพวกแกทิ้งทั้งหมดเข้าใจ ครับ แหมแหมเก็บสัตว์มาเลี้ยงอีกแล้วเหรอ ฮะ ไม่ใช่สัตว์เลี้ยง อย่าเลยหยุดเถอะ ยังไงถ้าพาไปด้วย เดี๋ยวพวกมันก็ตายจริงไหม ฉฉันไม่ได้เป็นคนฆ่ามันนั่นนะ ไม่ แกนั่นแหละที่เป็นคนฆ่า เพราะแกมันอ่อนแอและไร้ความสามารถ ไอ้ตัวนั่นมันถึงได้ตาย อึก แกจะไปมีปัญญาอะไร เลี้ยงดู monster ได้ยังไงในเมื่อไร้ความสามารถจริงไหม เพราะงั้นกลับไปเบื้องบนกันได้แล้ว ฉะฉันจะไม่กลับไป ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ จะไม่ขอกลับไปอีก หืม งั้นเหรอ แกบอกว่าไม่สินะ ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วคำพูดคำจาของแก มันไม่มีความเคารพกันเลย พูดจาให้มันมีหางเสียงหน่อยสิวะไอ้กรวก ที่สำคัญมันอะไรกันฮะ ไอสัตว์ประหลาดเวรพวกนั้นน่ารำคาญเป็นบ้า ทำให้มันหุบปากซะ ขขอโทษ หรือต้องให้ฉันตัดคอมันทิ้งเหมือนอย่างทุกที มันถึงจะหุบปากได้ฮะ ขอขอขอโทษครับ สวิตแผลใจ ออน นี่เป็นความลับที่มีแต่ฉันที่รู้ ถ้าสมองของแกถูกกดดันหนักๆเข้า จะไม่สามารถใช้เหตุผลตัดสินใจได้อีก อย่าไปกลัว แค่ถูกตะคอกใส่เอง เรานะ่ะต้องขอโทษ สู้ได้ ไม่เอาอีกแล้ว ไม่อยากโดนทุบตี กลัว ไม่อยากเจ็บตัวอีกแล้ว กลัว กลัว กรกรอึแม่ง น่ากลัวชิบ แต่ถ้ากลัวแล้วก็จะถูกอลิซเบธฆ่าตายแง่แซะโธ่เว้ย อย่าอย่าหยุดนะ ขอร้องละ ได้โปรดหยุดเถอะ อย่าไปต่อต้านพี่เขาเลย ไม่อย่างนั้นแล้วก็จะโดนพี่เขาทุบตีเอา ฮ่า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 อย่างนั้นละเครส แกน่ะ แค่หุบปากแล้วทำตามเงียบๆก็พอ เพราะว่าแกมันเป็นไอ้ตัวไร้ความสามารถที่ไม่คู่ควรจะมีชีวิตอยู่ ผมขอโทษครับ ครั้งหน้ากล้าหยาบคายกับฉันอีกแล้วก็ ครับ แกโดนดีแน่ ขอโทษ ผมขอโทษ ผมจะไม่ทำอีกแล้ว เยี่ยม ไอ้เจ้านี่มันถูกปิดโดยสมบูรณ์แล้ว ไม่ต้องใช้ปลอกคอทาสที่เอามาเลยด้วยซ้ำ เพราะมันถูกใส่ปลอกคอไว้แต่แรกอยู่แล้ว เป็นปลอกคอที่ถอดออกไม่ได้ เอาตัวมันไป ครับ กอบบู กอบ อย่ามาเข้าใกล้ ไอสัตว์ประหลาดน่ารังเกียจ ขอโทษ ขอโทษนะ ทั้งๆที่บอกว่าเป็นพวกพ้องกัน ทั้งที่ตั้งใจจะทำให้เป็นนักรบที่ยอดเยี่ยมให้ได้แท้ๆ ฉันมันไร้ความสามารถ ขอโทษด้วยจริงๆ กอบบู กอบบู อะไรของแกฟะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทิ้งกันง่ายๆอย่างนี้เลย สุดท้ายแล้วความผูกพันของพวกแก มันก็ได้แค่นี้เหรอวะ ฮ่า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 นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะได้เห็นหน้าพวกพ้อง ถึงเราจะลงมาโลกเบื้องล่าง แล้วได้ skill หายากมามากมายก็ตาม เราถูกลิขิตให้ต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างงั้นเหรอ รูฮูน่า ปปล่อยฉันเถอะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวแกจะพลอยโดนไปด้วยนะ แกน่ะไปหาที่เหมาะๆสักที่อยู่เถอะนะ ถ้ายังโอเออยู่แบบนี้เดี๋ยวพี่เขา อ่ะพอกันที เครสจัดการไอ้หมานั่นซะ ถ้าแกฆ่ามันฉันจะยอมรับว่าแกไม่ได้ไร้ความสามารถ เร็วเข้า ถ้าแกไม่ทำฉันจะฆ่ามันเอง แล้วแกก็จะเป็นไอ้ตัวไร้ความสามารถต่อไป ฉันฆ่ามันไม่ลง แต่ถ้าไม่ทำเราก็จะถูกตราหน้าว่าไร้ความสามารถ แล้วกลับไปถูกทุบตีอีก นั่นมันอะไรกอบลินเมื่อกี้เหรอ บัดซบ ไอตัวไร้ค่า แกสั่งให้มันไปเรียกพวกมาใช่ไหม สั่งมันให้หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะเว้ย มันอะไรกัน ไม่ใช่ว่าเราโดนชกหรอกเหรอ อ้าว เอ๊ะ ไม่ได้ยินเสียงของพี่เลย หัวของเรามันรู้สึกปลอดโปร่งอย่างบอกไม่ถูก สัมผัสได้ถึงความอุ่นจากตัวของรูฮูน่าที่อยู่ใกล้ๆได้ ส่วนเสียงที่ได้ยินก็มีแต่เสียงของกรอบเรียเท่านั้น แถมน้ำเสียงแบบนี้เหมือนเคยได้ยินมาก่อน อะไรนะ่ะ ชอบที่ทำเมื่อกี้เหรอกอบบูกอบบู จริงสิ ตอนนั้นกอบเรียเหมือนจะชอบใจอะไรบางอย่าง แล้วยังท่าทางที่เธอทำก่อนหน้านี้ ฮ่าฮ่าฮ่าตอบสนองได้ดีนี่ ถ้าความเร็วในการอัญเชิญระดับนี้ ก๊อบ ก๊อบเรีย ก๊อบบู กลัว จะต่อต้านไม่ได้ ไม่ชนะหรอก โดนฆ่าแน่ ไม่มีหวัง ยังไม่อยากตาย รูฮูน่า พวกพ้อง ก๊อบเรีย เราจะไม่ได้ เราจะไม่กลับไป กำลังตอบรับอยู่ งั้นก็ต้อง ต้องตัวคนเดียวทำไม่ได้ ชนะด้วย skill นึกสิ อัญเชิญ อัญเชิญ อะไรนะ อัก ฮะ มันเกิดบ้าอะไรขึ้น ไอปีศาจตัวเมื่อกี้ มันกระโจนมาจากที่ ไม่มีอะไรได้ยังไง กอบบุ กอบเรีย ฉลาดมาก กอบบุ กอบบู กอบบุ หรือว่าแกตั้งใจอย่างนี้แต่แรกอะ แก กล้าชกหน้า ฉันเชียวเหรอ ฉันจะฆ่าแก แกมันไม่ใช่คนในครอบครัว ไม่ใช่อะไรทั้งนั้น เอ๊ะ งั้นสายสัมพันธ์นั่น ฉันจะตัดมันให้เอง เดิมทีก็ไม่คิดว่าแกเป็นพี่ชาย หรืออะไรแต่แรกอยู่แล้ว กุญแจมือกำลังเปลี่ยนรูปร่างเป็นดาบ อลิเบรตบาฮาร์ดแกกับฉันเป็นศัตรูกัน